สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมวนันท์ฮอนด้าสกลนะครับอีกเช่นเคยวันนี้นะครับจะมาสอนทริคเล็กๆนะครับในรุ่น Honda CR-V นะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าหลังคาสลูปเนาะซึ่งหลังคาสลูปนะครับก็จะมีอยู่ในเกรดก็คือจะเป็นรุ่นที่ขับเคลื่อน4ล้อนะครับอย่างเช่นคันด้านหน้าที่เราเห็นเนี่ยตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับตัวนี้จะยังไม่มีหลังคาสลูปนะครับหลังคาสลูปข้อดีก็คือ1ครับเปิดรับ เขาเรียกว่ารับแสงก็ได้นะครับพอรับแสงปุ๊บเราอยากได้อากาศหมุนเวียนนะครับก็สามารถเปิดรับลมได้อีกเช่นกันนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปแนะนำการเปิดปิดนะครับหลังคาสลูปแล้วก็แนะนำการดูแลรักษาเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับในตัวรถได้เลย นะครับก็เราตอนนี้ได้มาอยู่ในภายในรุ่น CRV ที่เป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับ รุ่นที่เรา พามาชมวันนี้จะเป็นรุ่น 2.4L นะครับก็คือรุ่นท็อปเครื่องเบนซิน 7 ที่นั่งนะครับรุ่นนี้มีหลังคาสลูปให้นะครับ มันจะเป็นแบบเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือรูป ที่เรายังไม่ได้เปิด นะครับก็ในส่วนของตัวสวิตช์ปิดเปิดนะครับก็จะมี2สวิตช์ด้วยกันนะครับ ก็จะมีภาพบอก เห็นไหมครับตัวนี้ อันนี้สวิตช์ที่1อันนี้สวิตช์ที่2ก็จะมีสวิตช์เปิดเฉพาะม่านก็คือรับแค่แสงนะครับแล้วก็จะเป็นสวิตช์เปิด ที่ใช้รับลมได้ด้วย ซึ่งสวิตช์เปิดที่ใช้รับลมนะครับจะเปิดได้แค่ครึ่งหนึ่ง นะครับแต่ถ้าเป็นม่านก็คือเปิดได้เต็มเลยแล้วผมจะลองเปิด ให้ดูก่อนเอาเป็นม่านก่อนเนาะ นะครับ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่า กดเนี่ยสามารถล็อกตำแหน่งได้ว่าต้องการให้ม่านอยู่ในระดับไหนอันนี้คือผมเปิดสุดเลยกดสุดไปข้างหลังเลยนะครับดังกึ่งหนึ่ง อันนี้คือเปิดม่าน เดี๋ยวให้กล้องแพนไปดูก่อนนะครับอันนี้คือเปิดม่านอย่างเดียว นะครับอันนี้ก็ เป็นรับแค่แสงนะครับ แต่ถ้าสมมุติเราต้องการเปิด ตัวที่เป็นกระจกนะครับสลูปที่เป็นตัวกระจกก็จะเป็นสวิตช์ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ ตัวฝั่งซ้าย ตัวกระจกกดนะครับปุ๊บก็จะเปิดให้ครึ่งหนึ่ง นะครับอันนี้ก็คือเอามือออกได้แล้ว โผล่หัวออกไปได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นรับลมด้วยนะครับ วิธีปิดก็ นะครับมันปิดได้แบบเราเลือกตำแหน่งได้ว่าต้องการให้ปิดในแบบไหนหรือว่าเปิดแค่ไหนนะครับ ม่านก็เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะเปิดม่านแค่ครึ่งหนึ่ง นะครับครึ่งหนึ่งประมาณนี้เดี๋ยว แค่นี้ก็ได้นะครับถ้าเราต้องการแค่นี้ก็เปิดแค่นี้ อันนี้คือปิด นะครับ CRV รุ่นที่มีซันรูฟนะครับก็จะมี 2.4 ES นะครับก็คือรุ่นท็อป 5 ที่นั่งนะครับแล้วก็จะเป็น 2.4 EL นะครับรุ่นท็อป 7 ที่นั่งแล้วก็จะมีตัว ที่เป็น ตัว Black Edition นะครับ3ตัวนี้มี จริงๆรุ่นดีเซลก็มีนะครับแต่ณปัจจุบันนะครับตอนนี้ไม่รับจองแล้วนะครับรุ่นนี้ก็คือเรายกเลิกจองไม่มีจองแล้วรุ่นนั้นก็มีนะครับราคาซันรูฟ ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมจะมาแนะนำทริคไหนอีกนะครับ เราค่อยมาชมกันเนาะยังไงก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับในช่อง YouTube ของ Honda Sakon แล้วก็ฝาก Follow นะครับเพจแฟนเพจนะครับ Honda Sakon ได้เลยนะครับ ลูกค้าสนใจรุ่นไหนก็เข้ามาทดสอบ รถมาขับรถหรือว่าสอบถามดูนะครับดูนี่ก็จะมีที่ปรึกษาการขายพร้อมบริการนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัว นะครับลาเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับ ขอบคุณครับ